เฮ้ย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 สัตว์ บืนยางบืนยาง นี่คือทะเลสาบนะครับผมทุกคนผมไม่กล้างั้นกับพี่หรอกพี่ใหญ่กว่าผมไง โอ้ยแม่งเอ้ยขอแซงไปก่อนพี่ขับช้าว่ะ ก็โอเคผมกล่าวสวัสดีประชาชนคนดูและวัยรุ่นฟลอริดากันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะเปิดคลิปต่างที่หน่อยนะฮะเปิดคลิปข้างป่ามัน นี่คือชลบุรีนะครับผมทุกคนไม่มีแต่ป่ามันเลยว่ะ คือมีแต่โซโลงานโอ้ยหลวมแมงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์เฮ้ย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 สัตว์แมงเอ้ยเขาป่าโคตรแมวเนี่ย ทางมันเบรกกับว่าอยู่ บ่เป็นหยังครับบ่จือบ่จือ เบิร์นยางครับเบิร์นยาง ยัดนะ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะไม่เคยมาเดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นก่อนนะ โหทางไอ้เหี้ยแบบดู เบิร์นยางเบิร์นยาง เงี้ยนะไอ้สัตว์โคตรเท่ มีคนมาวะ เดี๋ยวเขากูบ้าไอ้เหี้ย โอ้ นี่คือทะเลสาบนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่รัฐฟลอริดา พอดี แว้น125เข้ามาจะมาประกวด งานอะไรก็ไม่รู้ฮะ ว่าจะไปต่อที่แคลิฟอร์เนียเป็นไหน โอ้คนเยอะมากเลยนะทุกคน เฮ้ย เราไม่น่าเชื่อนะฮะ ต่างชาติที่ฟลอริดาก็เป็นทะเลทรายเหมือนกับทางตามบ้านเราที่รัฐบาลได้สร้าง สร้างทางดีแหละอันนี้ก็คือให้มันแบบเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ คืออเมซอนนะประมาณนี้เขาทำแบบ ก๊อปปี้อเมซอนนะทุกคนเห็นไหมเท่ไง แม่งพูดจนน้ำลายเปียกเลยไอ้เหี้ย ใส่หมาว่าตัวหมาตัวหมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ไล่สัตว์ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฉยทางเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย ว้า ไอ้สัตว์ก็ขับรถอย่างนี้ไงแม่งจะล้มเอาอยู่เนี่ย ผู้สาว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  ผู้สาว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  เออ แม่งเอ้ยดุ้งไปหรอมุนอายาเลยหลอดรถกู ผู้สาวผู้สาวเฮ้ยสัตว์แม่งกลิ่นหอมเข้ามากันนักเลยวะ ผู้สาวผู้สาวผู้สาว ว้าวโธ่ลูกพ่อ <laughs> ไปกันดีกว่าไหม โอ้ยแม่งเอ้ย หลายเอี้ยเหรอเหี้ย ตอนนี้เราก็อยู่ ทางด่วนสายหลักของฟลอริดานะฮะ <laughs> โอ้โหฟลอริดามีฮอตบักนัด โอ้แม่งมีฮอตเดินวะ หาถ่ายคลิปรีวิวรถตรงไหนดีวะ ทุกคนอยากฟังเสียงว่าอยากเห็นสภาพรถคันนี้ว่ามีทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวหาที่รีวิวให้ดูฮะถ้าไม่ได้ก็ไม่น่าจะได้รีวิวรอเป็นคลิปหน้าฮะ แบนโค้งแบนโค้งแบนโค้ง เอ้ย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 สัตว์แม่ง คันนี้มันไม่ถูกกับโค้งหรือว่ายังไงวะไอ้เหี้ย อ๋อโค้งอันตรายอ๋อเพอเจอไอ้เหี้ย โอ้อูมาไซเอาว่าพี่เอากับผมก็ได้นะเดี๋ยวเราหยามหน่อยหยามหน่อยหยามหน่อยเฮ็ดเด้อไอ้สัตว์แดงเขาก็สตาร์ทรถไล่กูออกมาอีก มีแต่ป่ามันเลยวะทุกคน ต้นมันบ่ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวกูเบิ่งส่งแมงผอมแห้งแรงน้อยเหี้ย กูว่าแม่งขุดหน้าหัวซ้ำสองนิ้วเลยล่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งกูลืมปิดเน็ตไว้เหี้ยแม่งยังไม่ได้สมัครเน็ตเลย เสือกกดเน็ตไว้เหี้ยแม่งเดี๋ยวตังค์ก็หมดอีกแป๊บนึงฮะทุกคน สัตว์แม่งกดไม่ได้เหี้ยต้องถอดถุงมือ เอากูปะล่ะ กูได้หมดนะได้ทุกเวทอะผมอะ ไม่มีใครกล้าเอากับผมเลยทุกคนแถวเนี้ย ตัวตึงสีชาไง รู้จักเปล่า บุญเทิดแห่งฟลอริดาเบย เฮ้ยทรายอีกแล้วแม่งไปต่อแล้วมีแต่ทรายวะ อะไรวะเนี่ยการไฟฟ้าอีสัตว์คนหรู รู้กว่าสีชาก็อีก ไปต่อทุกคน อะไรวะเนี่ยร้านแม็กอ๋อ โหทำเสร็จก็ไม่มีใครอยู่นะแม่งเสียดายตังค์ว่ะเฮียกูตังไปซื้อท่อมแดกดีกว่า อะไรของป้าเนี่ยโอ้ยเนาะ อ่ะอีกแล้วเนี่ยอีกเจ้านึงเนี่ย เอาได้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  คนเราก็มีผิดพลาดกันได้ฮะถ้าเรารู้จักให้อภัยกันนะฮะก็จะไม่มีคลิป หรือตามข่าวที่เราเห็นกันทุกวัน ขอแค่เราให้อภัยกันทุกอย่างก็จะโอเคกัน ตบมือ <laughs> ไอ้สัตว์แม่งคนมองกูหมดแล้วไอ้เหี้ยเขาว่ากูบ้าไอ้นี่ คิดดีทำดีได้ดีแต่คนดีแม่งอยู่ยากทุกคนเฮ็ดโด แมนบ่ล่ะ เจ้า เฮ้ยพี่ผมขอไปก่อนได้ป่ะเฮ้ยแม่งไม่ทันหน่อยเฮ้ย แต่เดี๋ยวเบรกทันแต่พี่ไปก่อนเลยก็ได้พี่ผมไม่กล้างั้นกับพี่หรอกพี่ใหญ่กว่าผมไง โอ้โหทุ่งยอดซาเวนเดอร์ เยตโตที่ไมอามี่ก็มีแบบนี้เหรอนี่ เด้อ ไอสัตว์เอ๊ะกูแดกท่อมเยอะเกินไปเพราะว่าทำให้ประสาทกูหลอนไอ้เหี้ย แต่ดูหลอนๆวันนี้แค่พูดมากเป็นพิเศษเหรอ เอาได้นะ ผมได้ทุกเวนะเวฟน้ำเงินอ่ะ125เหมือนกันนะ เอโดฟินก็เอาอ่ะเอาอ่ะได้หมดแหละผมอ่ะ ได้นะแรงอ่ะผมแรงอ่ะทำไม พี่นายกินพี่ก็ตามผมมาเลยพี่มาดิเออโธ่ถ้าได้ยินก็มาถ้าไม่ได้ยินก็แล้วไปพูดลอยๆอ่ะ <laughs> เก่งไงไอสัตว์วัยรุ่นลับหลัง รู้จักป่ะพี่วัยรุ่นลับหลัง ไม่ใช่ทับหลังนะลับหลัง ไอสัตว์ถึงเมืองอีกแล้ว เฮ้ยไอสัตว์แม่งเห็นรถแบบนี้กูใจแป้วที่เลยคิดว่ารถตรัม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ